สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องติ่งให้สุด
จริงไง
วันนี้วันนี้ อี พี ที่เรารอคอยก็มาถึงแล้ว
ใช่หลังจากที่ อี พี ที่แล้วเราแบบ เอ่อได้รับการ spoil มาจาก member TREASURE ใช่ป่ะแบบ spoil ตั้งแต่ อี พี ที่แล้วด้วยอะไรเงี้ยคือแบบมา อี พี นี้คือแบบอดใจไม่ไหวเราต้องดูต่อต่อยาวๆรัวๆเลยจ้ะทุกคน
ไปเลยไปดูกันเลยหนึ่งสอง
ไปเลย สอง ติดตลกยังยังยัง
เรื่องราวมิตรภาพของ TREASURE
แม้ไม่มีนางเอก
โอ้โห
우와. 그러니까 여기가 앞으로 우리가 다닐 학교란 거지? 응. 뭔가 느낌이 좋은데? 그건 두고 봐야지.
มึงกับกูจิกกันยาวแน่
들어 가자.
งอน
โอ้โห
좋긴 하네. 대박이긴 하네. 저 뭐야? 뭐야?
โอ้
โอ้
ย อาจารย์กู
เหมือนเอฟ
โอ้
โฟ
เหมือนเลยนะเอาจริงเหมือนอุ้ยห้าคน I just want to be your boy
ไป ค่ะ ไปค่ะ ไปค่ะ
แฟนคลับหนึ่ง
สี่ห้าหก
쟤네가 누군데 다들 난리야? 야! 너네 TREASURE를 몰라? 그게 뭔데?
เหมือนเกี้ยว
พี่จิว
뭐 그래, 전학 온 첫날이면 모를 수도 있지. 하지만 알아두는 게 좋을 거야. 우리 학교에서 제일 잘 나가는 애. 우리랑 완전 급이 달라.
โอ้เป็นตำนานเลย
เออ
พี่จิว
야, 어차피 저기 오네. 쟤, 쟤는 박정우.
โอ้ยพ่อเป็นประธานโรงเรียน
เอ อ
การเผาช็อกโกแลตนะ
ผิวสีช็อกโกแลต
ผิวสีช็อกโกแลต
초콜릿을 너무 많이 먹어서
กินช็อกโกแลตบ่อยว่าผิวเลยเป็นแบบนี้
그런데 저 까만 접착밥 때문에 교통사고 난 애들이 수만 명이.
กูก็ตลกใครรู้ว่ากูตลกเย่ด
어, 여기 내가 설명할게. 저긴 재혁이. 우리를
เดี๋ยวเป็นเจ้าชายที่ควบคุมอาหารเดลิเวอรี่ทุกอย่าง
우리나라 배달 외식업계를 독점하고 있는 그 기업
นี่คืออะไร
แฟนคลับ
แฟนคลับทิปหนึ่ง
쟤, 쟤는 아사히. 너네
ว้าย
ส่งเป็นบริษัท
โอ้ยเบียร์
เบีย
เหมาะอยู่ลูกเนี้ย
아사히 외모가 더 사람을
ดูมึนๆ
กว่าเบียร์
จริง
아니다? 왜? 아니야. 그냥 좀 특이하다는 거야.
แปลก
그리고 쟤는 쟨 힐튼 모텔 후계자 하루토.
ๆ โททายาทโรงแรมเที่ยว
호텔만 오조 오억 개 정도가 된대. 그 글로벌한 위상에 맞게 얼굴에 완전 귀티가 흐르지.
หน้าเขา ไม่เคยเผยเผยสู่สาธารณะเลย
너무 잘생겼어. 음, 음. 그 다음은 내 속기려나?
อี ต่อไป
난 힐튼 호텔 회장의 이상 아니야. 앞에 네 명에 비해 좀 떨어지는 스펙이긴 한데 그래도 얼굴은 잘생겼잖아.
นั่นแหละ
หน้าตาดีมากเลยค่ะจองว่าโอ้ย
잘생기긴 했는데 어, 야, 친다. 아, 뭐야.
ดูทำหน้าดิจุยจุยน่ารักมากเลย
TREASURE คือชาติของพวกเรา
자, 다들 주목!
คุณครูจีฮุน
เออแล้วเป็นทุกบทให้เขาแล้ว
그것도 둘이나.
ก็ที่แบบหนึ่งสองสามสี่ห้าเต็มมือไปหมด
รับอ๋อรับห้าบท
เออ
ที่ได้รับที่ได้ที่ได้รับบทนี่คือห้า
เออ
나는 김준규야. 잘 부탁해. 우와, 똑같이 생겼다.
หน้าเหมือนกันเลย
응, 일란성이야.
เป็นแฟ
เป็นแฟนกัน
อุ้ยทำไมมองด้วยสายตาแบบนั้น ดู
저기 재혁이 앞에 앉으면 되고. 아, 그 준규는 저기 루트 옆에 앉으면 되겠다. 아, 네, 들어가.
อุ้ย
แค่เนี้ย
그때까지만 해도 몰랐다. 우리가 그 잘난 트레저와 지독히 엮이게 될 줄은. 자, 그럼 수업 시작해볼까? 오늘 삼 단원 나갈 차례였지?
ผู้สังเกตการณ์อาซาฮิ
아사히, 교과서 안 봐?
อาซาฮิมีอะไรอ่ะ
นับบทเงียบขรึมเหรอ
เป็นนักเรียนก็เป็นครูอยู่หน้าห้องก็เป็น
เอ๊ะ
เป็นทุกอย่างไอ้เธอแล้วเหมือนเรื่องอะไรนะ
อะไรนะไอ
เนื้อคู่ประตูถัดไป
นะคือ
เออ
ห้องแฟนคลับเหรอ
ชมรมไงชมรมดนตรี
เออ
우와, 또 뭐야? 소름 끼치게.
또 이런 거 한두 번도 아니고.
เออเมากว่าเบียร์กูเชื่อแล้ว
มึนกว่าเบียร์
อุ้ย
헐, 너 혹시
야, 이상한 생각하지 마. 그냥 인간 보고 있었어.
ชอบความแบบแต่งห้องในการเอาหน้าน้อยคนไปแปะอะ
있어.
เอาบ้างไหม
되게 재밌는 거.
ใจอย่า
그거 있음 시간이 언제 가는지 모르겠다.
หน้าน้องมันจะดี
음, 되게 잘 가르치나 봐. 무슨 쌤 건데?
그나저나 또 바나나 우유냐? 안 질려?
당연하지, 내 최애인데.
ทำไมน่ารักจังวะ
이건 절대 못 끊어.
그게 배달업계 프린스가 할 소리냐?
โอ๊ย
야, 그, 그거 그렇게 하면
뭐?
내가 못 먹을 줄 알고.
เออ
왜? 많이 어색하지?
응, 아무래도 첫날이니까.
나는 재혁이고 얘가 정우, 그리고 너가
ทำไมน่ารักจังเลยวะ
อยากกับ
내가
อยากมัดรวมกันแล้วกลืนลงท้องกัน
모르는 거 있으면 나한테 물어봐. 내가 알려줄게.
고마워.
น่ารักอ่ะ
โอ้
อุ้ย ถึงหนึ่ง
มึง
피아노. 그래서 요즘 영국에서 열리는 국제 콩쿠르
รับบทเป็นแขกรับเชิญในนั้นด้วยนะ ได้ยิ้มเลย เล่นเก่งเล่นจริงปะเนี่ย
โดยองเล่นเปียโนเก่งนะ
เออ
แม่นิ้วเดียวเลย
รับเลยเนี่ย
헐, 야,
ไอ้ไอ้ยะไอ้ยะเดี๋ยวมีคนหึงไอ้ยะ นั่น
เออ
알렉산더 보로딘의
ไอ้
히트곡이야.
그 대박.
เล่นใหญ่มาก
전설의 명곡?
เล่นใหญ่มาก
진짜 멋있다. 나중에 나도 알려주라.
알겠어.
โอ้ย
อ่าดูนั่งดูนั่งดิอีกคนหนึ่งนั่งแล้ว
น่ารักผิวหายเลยอะใจโย
가자.
너 왜 전학 온 애한테 친한 척하냐?
도영이?
그게 아니라 원래 전학 오면 어색하잖아. 내가 반장이니까 챙겨줘야지.
그 이유가 다야?
왜? 질투나?
เดี๋ยว
미쳤다. 질투 무슨.
싫어.
ถามตรงๆด้วยอาซาฮี
อะไร
อาฮี
내 친구들
ผู้สังเกตการณ์หนึ่งเล่นเป็นตัวเอง
곧 보석의 머리도 음향 그 곡이 울려 퍼지는 건가?
ไม่ใช่ไหม ตื้อตื้อตื้อ เอา นี่ก็หลับอยู่ได้
เออ
ตื่นตื่น ไหน
뭘 봐?
칠 교시 끝났어.
어쩌라고.
아니, 어떻게 칠 교시까지 쭉 잘 수가 있냐? 지금 네 시야, 네 시.
야, 소정아, 얘 뭐냐? 못생긴 게 시끄러워.
เอ้ย
뭐 짹짹거리는 게 귀엽더라.
น่ารัก
새냐, 짹짹거려.
야, 사람 앞에 두고.
ข้างคู่ข้างหลังอะ
아저씨 도착하신다.
어, 어.
อ่ะยืนทำไมยืนทำไมก่อน
เออ
가자 그럼. 짹짹.
เฮ้ยน่ารักว่ะ
อืม
อ่า กูหมั่นไส้อีผู้สังเกตการณ์จังเลยตอนเนี้ยกูหมั่นไส้
เล่นเป็นตัวเองป่ะฮารุโตะ
내 집 뭐하냐?
몰라.
เล่นเป็นตัวเองแหละ
เล่นเป็นตัวเอง
ฮารุโตะอะ
อาซาฮีเล่นเป็นตัวเอง
밥 먹 을래?
พูดเลย
어, 아빠! 어.
아, 그죠?아,
กูบอกแล้ว
이쪽으로 가시지.
แก
เป็นทุกอย่าง
เหมือนใครนะ
เออจำชื่อไม่ได้แต่นึกออกอยู่
ป้าอะไรสักอย่างหนึ่งอะ
อืม
เออที่เป็นที่เป็นทุกอย่างแล้วอะเออ
저기, 나 책을 못 가져와서 그런데 같이 책 좀 보면 안 돼?
싫
왜? 어차피 너 책 보지도 않으면서 그냥 나랑 같이 보자.
ขรึม
싫어.
เราเป็นคนขรึม
ชิโร่
두고 봐 너.
จำไว้เลย อะไรอ่ะ
호 텔 후계자한테 경고를.
하루도 안 돼 저렇게 말하는 사람 진짜 처음 봤다.
อุ้ย น่ารักจัง แอบหลงรักเธออยู่แต่เธอคงดู
เธออยู่แต่เธอคงดู
저 올려서 봐.
ไม่ออก
ไม่ออก
잠깐만.
어, 거기. 아,
ไม่ถึงเชื่อฉันเชื่อฉันว่าไม่ถึง
여기 여기 여기. 아, 더 높이. 더 높이.
ล้มล้มหนึ่งล้มอ้าวกูเขียนบทเองเลย
아, 아, 괜찮아. 넌
อ่ะเดี๋ยวมาเจอ
อ่ะซื้อนมซื้อนมกล้วยมาฝากแล้วเนี่ย
วาเลนไทน์นะ
좋은데?
นะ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 
어?
뭐야? 언제 왔어?
อุ้
โอ้
อุ้
ย
โห
ย
왜 놀래? 헐,
จงเล่นได้ดีมากเลยอ่ะ
화나.
야, 우리가 다 닦았는데. 아, 좀 내가 할게.
เขาหึงกันเขาหึงกัน
내가 방해했나 보네.
뭐야? 너 화났어? 왜 그러는데? 말을 해야지. 네가 딴 새끼들이랑 놀지.
จองอูเล่นดีมากเลยอ่ะ
จริง จองอูเล่นแบบบท
อุ้ย
나랑 약속 하나 하자.
무슨 약속?
나 말고 딴 남자 이름 다 빼고 부르지 마.
โอ้ย อุ้ย
네, 알겠습니다.
มึงจับลูกเลย
까불지 마라. 너 이번 발렌타인데이인데 뭐해?
정우랑 있어야지.
걔랑 약속하나?
그건 아니고
แฟนกันแหละ
그럼 나랑 놀아도 되는 거 아니야?
난 무조건 정우랑 있을 거야. 정우랑 있을 때가 제일 좋아.
อันนี้เป็นไรอ่ะ ชอบเขาเหมือนกันเหรอ
อืม
ฮัลลองเหรอ
อาจจะ
คุณครูคะ
คุณครูคะ
มองไม่เห็น
แต่มองไม่เห็นค่ะ
ก็คือ พี่จีฮุนอะได้เปรียบนะ
อืม
เพราะว่าทั้งเรื่องอะได้เปลี่ยนชุดอยู่คนเดียว
선생님,
นอกนั้น
รับทุกบท
수업 시 간에 말 걸어요?
นอกนั้นทุกคนใส่ชุดเดิมทั้งเรื่อง
윤규!
แต่พี่จีฮุนเป็นคนเดียวที่ได้เปลี่ยน
รับทุกบทยืนหนึ่ง
오늘은 여기까 지고 내일부터 사단원 나갈 거니까 미리 예습해와. 쌤 간다.
โอ้ย
넌 애가 왜 그러냐? 진짜 안 맞아.
우리가 수준이 안 맞긴 하지. 난 세계적인 호텔의 후계자고 얼굴도 조각처럼 잘생겼어.
กูหมั่นไส้หนึ่ง
หลงตัวเองว่ะ
หมั่นไส้หนึ่งกูหมั่นไส้มาก
지극히 평범하잖아. 생긴 것도 집 안
โอ้โห
ใจร้ายเกินไปแล้วล่ะฮารุโตะ
그래. 내가 수준 안 맞아서 미안하다. 짝 바꿀게.
싫은데? 난 너랑 이렇게 붙어있는 게 재밌는데.
됐거든.
นิสัยไม่ดี
왜 있어. 한 번 짝은 영원한 짝이니까.
ผู้สังเกตการณ์ไปไหน
เนี่ย
กูหมั่นไส้ผู้สังเกตการณ์เขาเล่นเป็นตัวเอง
คือไม่ต้อง
오늘 수업은 피구로 대체할 거 야.
อ๋อเล่นกีฬา
하루토랑 정한이 이렇게 나와서 팀 짜 봐.
ใครเป็นครูคะ
พี่จีฮุนโอ้
우리 같이 팀 할까? 나 피구 잘 못하는데 운동신경 없어서. 그럼도 좋지.
내가 너 공 안 맞게
เกลียด
너 지킬 수 있어.
เกลียดความใดผมหน้าม้าของพี่จุน
진짜?
미 안해.
อะ
เออให้ดูแบลเนาะ
미안 해서 어쩌 냐.
เออ คือปกติก็คือแบบผมแสกกลางอะ
내 날 아가기로 했 는데.
죽게 어떡할래?
근데 너 가진 것도 많으면서 왜 애까지 가지려고 안다니냐?
난 양보할 줄 모르거든. 빨리 골라. 누구 팀 할 거야?
โอ้ยฮารุโตะอะ
좋아. 자!
อุ้ยเลือกฮารุโตะ
อุ้ย อุ้ยจังหว
อ้าย
오케 이.
ะ
좋아. 잠깐만. 좋지. 좋아. 싹, 싹, 싹. 어!
보자.
ไม่ต้องทำอะไรเลยอ่ะ
เออเออเกาะหลังเฉย
자!
아야, 아야.
ๆกำลังหาทางแทรกค่ะกำลังหาทางแทรก
줘. 아니, 분명 중적으로 던지는데 계속 하루 동안 안 당한단 말이야. 아니야, 이제 맞추면 큰일 나.
เอ้ย
안 되는 게 어딨냐? 어. 야, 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 오!
เอา
อ่าเอาแล้
โอ้ ย
ว
뭐 하는 거냐?
왜? 너 때린 거 아니냐?
มักเน่ไลน์ตีกัน
다 우리 잘난 하루토 도련님이라서?
อุ
나랑 말 존나 치 고 할래?
้ย
김진규! 김진규! 김진규!
อ้าว
มีคนที่รักเธออยู่สองคนนะ ว้า
ว้าย ย่า
얼마나 약 걸면 피부만 기절하냐. 다 귀엽지.
나 구해준 거야?
아마도.
왜?
말했잖아. 한 번 짝은 영원한 짝이라고.
นี่คือสรุป
네가 쓰러져도 예외는 아니지. 꽉 잡기나 해.
จับดีนี่เนาะ อกหัก อกหักจ้า
우리 외로운 사람들끼리 친구할까?
ทางออกเหมือนกันเลย โอ้โหเป็นเพื่อนกันเพราะโดนอกหักนะคะ
그럴까? 역시 결말은
จบไปแล้วพี่เอนดิ้งมันต้องมีสัก
해피엔딩 이 최고 지.
กูตลกอะไร
그 후로 정우와 재혁이는
เอ้ ย
우정이 깊어졌고
บ้า
준규는 하루토와 이십사 시간 붙어 다니며 꽁냥거리기 시작했다.
จีซอไรสักอย่าง
그 후 나와 정원이는 열심히 하루토 아, 아사히는 어떻게 지내냐고?
อะไรคือ
아사히는 요즘 지훈이 를 관 찰하 느라
อาจจะที่เอาแต่จ้องจี้ตลอดเวลา
마음의 기운이 부족하다고 한다.
ไอ
여기까지가 우리가 새로운 TREASURE 멤버가 되기까지의 이야기다.
ไว้
우리의 우정은 앞으로 어떻게 전개될까?
ตอบเจ้าจน
เธอ
โอ้
ว้าว
ใครเป็นคนจัดแสงดีมาก
ดีทำดีทำดี
ดีมาก
ทำดีผลงานแรกคือดีมาก
ดีมาก ดีจนงงสลัดความเป็นตัวเอง
ดีแบบ
ยกเว้นอาซาฮี เล่นเป็นตัวเอง
ดีแบบดีไม่ให้อภัยดีแบบโคตรดีดีแบบโอ้
ดีมาก
ย
acting เลิศ ฉันชอบนี่คือครั้งแรก ในฐานะที่ฉันเสพหนังวาย
สู้ขิดแล้วด้วย เป็นไงคะอ่ะเราต้องมี best scene กันเลย
ต้องมี best scene แล้วเหรอมึง
เบซิน
ไม่แต่
เอาเริ่มจากใครก่อน
แต่นี่นี่ชอบชอบจองอูชอบจองอูเล่น
อืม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 
จองอูเล่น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 ได้ค่อนข้างแบบดีดี
ดีไม่เหมือนจอง
ดีมาก
ใช่
อูอ่ะ
เลยแหละ
ใช่ดีเลย
เพราะว่าปกติจองอูจะติดเล่น
ช่องเออตอนตอนตอนที่เห็นอ่าแจฮยอกกับโดยองอยู่ด้วยกันแล้วแบบซีนอารมณ์ตอนนั้นก็คือแบบจิกขวดนมอ่ะคือแบบอู้
ดูหน้าดูตาได้ได้ดีแบบดีมากอืม
ใช่ เล่นได้ดีมาก เออชอบชอบชอบ
ยืนหนึ่งชอบ
ยังไง
ฉันน่ะเหรอฉันชอบฉากที่ดึงโต๊ะมาแล้วก็ยัง <laughs> ชอบมากเลยอ่ะ
อ๋อฮารุโตะอะเหรอ
ฮารุโตะกับจุนยูมันคือแบบมันดูน่ารักอีกคนนึงก็ดูแบบ เฮ้ย พร้อมที่จะปกป้องตลอดเวลาแต่ขอขอแกล้งหน่อยนะอะไรเงี้ยดูเป็นตัวเล็กตัวน้อยเหมือนฉันอย่างเงี้ย
แต่ต้องยกให้แบบ the best สำหรับ Treasure Drama ยกให้สำหรับเรานะยกให้อาซาฮีค่ะ
เหมือนกันหนูชอบทุกฉากที่มีอาซาฮี
มีอาซาฮี ฉากที่ใส่แว่นตา
น้อยน้อยนะแต่มาก
แล้วแต่มาก
ใช่
คือแทบแบบ
กันซีนมากเลย
เออ
แบบโอ้โหซีนซีนอาซาฮีก็คือแบบมาน้อยๆแต่คือแบบพุ่ง
คือเขาเป็นใครเขารับบทเป็นใครในนี้
เออ
เขาแล้วแบบเป็นผู้สังเกตการณ์มือ
ชอบชอบ
คุณครูคุณครูคุณครูเป็นไง
เออใช่ส่วนคุณครูล่ะคะก็อย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้
อืม
เล่นเรื่องเนี้ยพี่จีฮุนคุ้มสุด
เป็นทุกอย่างให้เธอแล้วเป็นเพื่อนเป็น
เป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว
คุณครูเป็น
ครูเป็น ใดๆอ่ะ
อ่ะ
เออ โอ้โหดีเออชอบชอบชอบ ก็พอได้เราแบบเห็นด้าน acting แบบของ TREASURE แล้วใช่ปะ
อืมอืม
มันก็เลยทำให้เราอยากเห็นว่าในอนาคตอ่ะก็หวังว่า Member TREASURE อะคนที่สนใจในเรื่องของแบบ acting การแสดงอะไรอย่างเงี้ยก็หวังว่าจะได้เห็นผลงานใหม่ๆนะคะแบบของ
acting
Member TREASURE ไม่ว่าใครก็แล้วแต่ที่แบบมันก็ต้องมีบ้างแหละบางคนที่แบบสนใจแบบเอออะไรอย่างเงี้ยค่ะรอดูไปในอนาคตละกันว่าจะเราจะได้ ติดตามชมกันหรือเปล่า
อืม
อืม
แต่เรื่องนี้ก็คือ
ดีมากตาตรึงแล้วก็จะพูดไปยาวๆจะพูดเรื่องนี้ไป
เยี่ยม <laughs> สนุกสนาน เออ
เรื่อย
ฉันก็จะเสพอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆเดี๋ยวฉันก็กลับไปย้อนดูอีกสักยี่สิบรอบ
ใช่ไหมเออดูดูได้เรื่อยๆแหละแบบ
ๆมันเขินนะ
มันเขิน
มันน้อยแต่มากจริงๆจริงๆน้อยแต่มากทุกคนเลยนะ
จริง
ใช่มันต้องบอกว่าเป็นครั้งแรกอันเนี้ยที่ทึ่งแล้วคือแสดงได้ดีมากอ่ะ
อืม
อืมอ่ะอาจจะด้วยที่เหมือนว่าแบบ อ่าปากับพี่กิ่งเนี่ยก็คือแบบดูซีรีส์วายแบบสายวายมาอยู่แล้วอะไรอย่างงี้ใช่ปะก็เลยแบบจะคลิกอะแต่ส่วนฉันที่เหมือนว่าไม่ใช่สายวายแต่ก็คือแบบติดตาม
ซีรีส์วาย
member TREASURE แล้วแบบพอมาดูการแสดงเราดูแบบแค่ไอ้เนี่ยแบบมันเหมือนการสื่อสารไม่ได้มองว่าเป็นแบบซีรีส์แบบไหนอะไรอย่างเงี้ยคือแบบ member TREASURE ทำได้ดี
เดี๋ยวเยี่ยม เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมสุดยอดเลยค่ะยอดเยี่ยม
ไม่แต่ขัดนิด
ดีที่สุด
แต่เออแต่ขัดนิดนึงที่แบบ แจยอกอ่ะคือปกติเราอ่ะจะเห็นแจยอกแบบไอ้เชี่ยโคตรเท่อะแจยอก
ใช่
อย่าง
อ่ะ
ใช่ใช่
เงี้ยแบบ
แจยอกก็แบบพอมาเล่นในนี้ก็
เดี๋ยวนี้ก็
ผมทัดหูแล้วอ่ะ
คือแบบ
ผมทัดโอ้หนึ
เอ
่ง
เออ
อใจยองน่ารักใจยองน่ารักมากเออ
เออใช่ไหม
อ๋อมันดูแบบ
น้องหนูน่ารัก
อืมต้องยอมยอมรับวาย
อะไร อะไร
จี เลยที่ทำแบบหนังแบบนี้ออกมาให้ดูแบบ
เออเออเออปกติอ่ะ
เป็นเรื่องปกติ
Y วาย จี จะชอบแบบว่าถ้าถ้าเป็นผู้หญิงก็คือแต่งหญิงไปเลยอ่ะ
ใช่
เออ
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 คือคือในหัวนึกแล้ว
ก่อนนู้นก่อนนู้นมีมีของเอ่อบิ๊กแบง
บิ๊กแบง
บิ๊กแบงวินเนอร์
เออ
ฉันฉันยอมรับในเรื่องแบบนี้แล้วว่า
ใช่
เออ
ตอนเนี้ย
ไอ
เออ
เออ
ไอคอนก็มีแต่งหญิงตอนถ่ายเอ็ม
ใช่
วี Beautiful แต่ว่าอันนั้นไม่ได้เล่นแบบเป็นละครเหมือนอันนี้ไงแต่ว่าของแบบของ
อ๋อเออใช่ใช่ อืมอืม
Big Bang ของ Winner นะก็คือเล่นเป็นละครใช่ปะแล้วก็คือแบบ เล่นแบบแต่งหญิงไปเลยแต่อันนี้ก็คือแบบ ดีดี
จะจะว่าวายก็ก็ได้จะว่าแบบมิตรภาพของเพื่อนอะก็ได้
อืม
ก็ได้อีกอ่ะ
เหมือนกันเออชอบชอบ
ใช่สนุกสนานชอบมากสำหรับ อี พี นี้เราจะพูดไปเรื่อยๆย้ำๆซ้ำ
อวย
ๆเออ
อวย
อวย
อวยแหละ ค่ะ
หวังว่าทุกคนจะสนุกสนานกันนะคะสำหรับ อี พี นี้ เพราะว่าก็เห็นหลายๆท่านวีดไว้กันอยู่ตามหน้าไทม์ไลน์
เหมือนมีคนบอกไหมว่าเออรีบมาดู อี พี ที่สามสิบหกเออพาเพื่อน
เออใช
ใช่
่
มาดูกันเยอะๆคือแบบมีแค่นี้แหละ
เดี๋ยวเราจะ ไปชวนเพื่อนมาดู
นี่ถ้าสมมติว่าถ้าเรามีเพื่อนเยอะๆนะมันจะอยู่อย่างเงี้ย อย่างเงี้ย
ฟังไม่รู้เรื่อง
เออ มีแต่เสียงกรีดกราดนะจ๊ะ โอเคค่ะ
วันนี้ช่องติ่งให้สุดก็ขอลาทุกคนไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้เราด้วยนะคะวันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย อันนี้เหรอ
อันนี้แหละ
เร็วเร็วเร็วกูอยากดูแล้วเนี่ย
พอแหละ
ดูสนุกมากวันนั้นก็คือเราสายวายอยู่แล้วด้วยอ่ะ
เออ ไม่ไงก็คือแบบถ้าสาวายแบบมันก็